สวัสดีค่ะกระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ชาวเน็ตแห่ซูมรูปในมือถือทิมพิธา หลังเจอแอฟทักษอร เห็นชัดๆเลย ชาวเน็ตแห่ซูมรูปในมือถือทิมพิธาหลังเจอแอฟทักษอรน้องปีใหม่ งานนี้ต้องบอกเลยว่าเห็นชัดๆเลย กรี๊ดมาก เรียกได้ว่าเมื่อกลางดึกที่ผ่านมาทำเอาหลายคนกรี๊ดฝันเป็นจริง แอฟทักษอรทิมพิธาเจอกันแล้ว แถมงานนี้ยังได้ถ่ายรูปคู่กัน โดยมีน้องปีใหม่และน้องพี่พิมพ์อยู่ด้วย เรียกได้ว่าทำเอาจิ้นหนักมากเลยทีเดียว และไม่เพียงเท่านั้น เพราะในเวลาต่อมาก็ทำเอาแฟนคลับกรี๊ดสนั่น ทิมพิธาโพสต์รูปแอฟทักษอรในไอจีส่วนตัว พร้อมได้ระบุข้อความเอาไว้ด้วยว่า Good to see you today และหลายคนก็รอคอยว่าทางด้านแอฟทักษอรจะเข้ามาคอมเมนต์หรือไม่แต่อย่างใด ซึ่งงานนี้ต้องบอกเลยว่ามีชาวเน็ตตาดี แห่ซูมรูปในมือถือทิมพิธา หลังเจอแอฟทักษอรน้องปีใหม่ เห็นชัดๆเลยขณะที่ทางด้านทิมพิธากำลังถ่ายรูปคู่กับเต้กันตนา โดยรูปที่เปิดค้างไว้ในมือถือของทิมพิธา ก็คือรูปของน้องปีใหม่ และน้องพี่พิมพ์นั่นเองทำเอาชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์เป็นเสียงเดียวกันว่า น่ารักมากๆเลยทีเดียว ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากทีนิวขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ